พร้อมแล้วจ้ะ ป่นไก่ย่างใส่มะม่วงเบา กินกับมะเดื่อ แตงเปรี้ยว แตงมอญ อันนี้แตงคนไทย แตงดอย ถั่วปี กินถั่วก็จะอิ่มแล้วเนี่ย ถั่วปี ถั่วอวบอ้วนเลย ไม่ตัดขั้วนะ จะให้เห็นให้หมด เห็นหัวเห็นหางมัน ตุ๊บ ข้าวเหนียวหุง อร่อยอยู่ ข้าวเหนียวใหม่หุง กินข้าวกันเด้อค่ะ ปลาทูกับแจ่วบอง บองปลาแดก มันเผา ป่นไก่ ใส่มะม่วงเบา ป่นไก่ อีหล่าเอาซ้อนมาให้อันหนึ่ง ซ้อนนั่นแหละ ซ้อนทองนั่นแหละ อันนี้ป่นไก่บ้าน ใบหมากถั่ว เอาใบหมากถั่วมาสิตำ ตำมะขาม ป่นไก่บ้านใส่มะม่วงเบา เว้าไปก่อน ป่นไก่บ้านใส่มะม่วงเบา มันหมก มันอบหม้อลมร้อน หยังเกาะ มันพร้าวกับมันหยังเกาะ มันแกว บ้านเฮาเอิ้นมันแกว เขาเอิ้นหยังวะ ภาษากลางบ่ฮู้เด้อ เราจะปลูกมันหลังบ้านก่อน หลังจากปลูกมันสำปะหลังแล้ว เราจะปลูกมันแกว แล้วก็มันอาลู โปเตโต้ กำลังเลี้ยงมันอยู่ ปลาทูทอด กับแจ่วบอง จักสิกินอันใดก่อนดอกพี่น้อง มีแต่แนวแซ่บๆ หมากแตงดอย อันนี้หมากแตงมอญ หมากแตงส้มอะ ข้างในมันจะเปรี้ยวๆ มะเดื่อเก็บมาเอง ถั่วปี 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 โอ้ย ปีหนึ่งสิได้กินเทื่อหนึ่ง อวบยิ่งกว่าบุ้งอีก เนี่ยแตงดอย เขาเอิ้นหยังก็มื้อนั้น แตงปี ถั่วปี หมากเดื่อ มะเดื่อมันไม่ค่อยดี อันนี้ไม่มีแมลงหวี่นะ เพราะมันยังเล็กอยู่ หุงข้าวเหนียวใหม่ นุ่มมาก นุ่มจนเละ ใส่น้ำเยอะไป หอม ข้าวเหนียวใหม่ หุงเอา ไม่ได้นึ่ง หุงแบบข้าวแหละ แต่พอดีกะไม่ถูก มันเป็นข้าวเหนียวใหม่ ใส่น้ำเยอะไปนิดนึง โอ้ ลืมมีดนะนาง ไข่ต้ม มีไข่ต้มด้วยกา กินกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวสิหมดก่อนป่นเด้บาดนี้ กินเล่นซื่อๆก็แซ่บ ใบหูเสือ เอามากินกับลาบวันนั้น กับน้ำพริกวันนั้น เอาตั้งไว้เฉยๆก็ขึ้นเลย มีน้ำอยู่ในแก้วนิดนึง จักว่าสิกินกาแฟหรือสิกินอันนี้บุ แรกๆกะจะกินกาแฟกับมันเผา นึกได้ว่ามีไก่ย่างเหลือ ตำป่นไก่ เผาข่า เผาหอม เผากระเทียมเนาะ หอมข่าดีดี กินกับช้อนก็บ่ถนัดเด้ ของแบบนี้มันต้องจก แล้วกินกับถั่วปี ขอมีดแหน่เด้ออีหล่า บ่ได้ผ่าหมากแตง ลืมผ่าแตงโช อันนี้ซั่วไปทีนึงแล้ว อันนี้ก็ผ่า ซั่วปี มันเหลืออีกหลายอย่างอยู่น่ะ มะเดื่อ หมากเดื่อ หมากเดื่อ กินมะเดื่อกะอะไรนะ กินมะเดื่อกะแจ่วบอง บองปลาแดก เออ เอามีดใหญ่มาคักแท้ ขาคนเอามาให้ก่อนนะ หมากเดื่อกับแจ่วบองก็แซ่บเด้ล่ะ มีเมี่ยงอ่ะ ป่นไก่ เห็นเล็บตีนว่ะ <laughs> ตำป่นไก่ใส่ข่า เอาหอมแหลกๆเด้อ ใส่มะม่วงเบา ตำป่นไก่แท้ ไก่ย่าง ฝีมือวงแหวน จะแซ่บเนาะ ลองหุงข้าวเหนียวดู ตำป่นไก่ โอ้ย